มัน <coughs> ผมอยากถามว่า มันต่างกันจั่งใดครับ กาฬสินธุ์ สารคาม กาเต้นก้อนแม่นบ่ สามอันนี้เดะเนาะครับ
กาฬสินธุ์นี่มันมันบ่แม่นอั่นมันบ่แม่นสารคามนะที่พ่อลำให้ฟังชุดแรกน่ะ
ความแตกต่างมันเป็น ครับ อืม
ชุดว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ้ยนั่น
อันนั้นคือ
ของของกาฬสินธุ์คือกันบัวบานเกิ่ง
บัวบานเคิ่ง
นะครับบัดนี้กาฬสินธุ์แบบกาเต้นก้อนก็มี
โอ
กาฬสินธุ์บัวบานเกิ่งลำแบบคือจั่งพ่อใหญ่หูดกำกาดำอิหยังไปซั้น
้ โอ้ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์มีแยกออกไปเป็นบัวบานเคิ่ง
ครับ
เป็นกาเต้นก้อนอีกแยกออกมาอีก
ครับ ครับแต่ว่าสารคามพ่อก็ลำบ่เป็นบ่นั่นดอกเขาคนซุมื้อนี้เขาเจ้าเล่นสารคามนี่ล่ะ
อืม ครับ บัดนี้ความแตกต่างกันมันฟังจั่งใด แต่ผมนั่งฟังผมแยกบ่ออกว่า
แยกบ่ออกติ
อันใดเป็นสารคามเป็นกาฬสินธุ์
มันก็ต่างกันอยู่เดะ อันนี้มันบัวบานเกิ่งแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อันนี้ล่ะคุณพ่อลูกหลานพวมสิเล็งจอสิตัดต่อนิทานธรรมเพิ่นสิลำไปจั่งซี้เด้
อืม
ลำบ่สมความคุยยาเพิ่นถุยน้ำลายฟองนี่เขาเอิ้นบัวบานเกิ่ง
บัวบานเคิ่ง
ก็บ่แม่นสารคามเดะกาฬสินธุ์เดะนี่ก็ได้
กาฬสินธุ์
ครับครับ
ครับ
บัดนี้กาฬสินธุ์เพิ่นสิว่าจั่งซี้กัน
กาเต้นก้อนเป็น
กาฬสินธุ์อั่น กาเต้นก้อน
อ๋อ
ละมาแล้วเด้อคุณพ่อหมอลำดังทวินน้อยบ่ไฟยาวเจ้าเขาใส่ยับเข้ามาไกลไกลสิเห็นมองกาตายขาว
มันสิ
พอตกฮอดบอนเจ้าผมทวินกาสิเจ้าสาวเขาใส่ให้คนเห็นเป็นแรงใจในเด้อแฟนโปรดนางอาเสียอย่ามือบาน
มันสิคือจั่งกาเต้นจึ๊บจึ๊บกว่ากันแม่นบ่ครับอ๋อ
นั่นละนั่นละ พี่น้องมาในงานจงมาดึงมาช่วยเชิญมาจับขันบวยมากินน้ำห่วมแองฝากความหักความแพงแฟนมากับผมตั้งแต่เขาเด้อซุมเจ้าอย่านายแหงโอเด้น้องโอ้ยแฟนหมอลำเอ้ยเพิ่น
อันนี้คือกาเต้นก้อน
ตอน มวนมวนหมอแคนเอ้ยจังซี่ก็มีเด้
อ๋อ
ผู้อยากลงแล้วแต่ผู้อยากลงมาถนัดผู้ใดบ่นั่นผู้ใดมักอันใดก็ลงอันนั้น
ครับ
บ่ยากเด้
อันสุดท้ายนี่คือเป็นกาเต้นก้อน
ครับครับ
ก่อนหน้านั้นก็คือเป็นบัวบานเคิ่ง
เออ
อ๋อ กาเต้นก้อนมันสิจับจับจับกว่ากัน
เนี่ย จับจับก็กว่ามันสิ
อ๋อ ความแตกต่างก็คือมัน
มันมันสิเร็วกว่ากันจักหน่อยนะ
คือจั่งกาเต้น
นั่นล่ะนั่นล่ะนั่นล่ะ
อ๋อ เพิ่นก็เลยว่ากาเต้นก้อน
อืม
ว่าแต่ขอบคุณหลายหลายครับสำหรับความรู้มื้อนี้
ครับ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 
ได้ให้ฝากพี่ฝากน้องได้รู้จักกันครับ
นั่นล่ะให้อนุรักษ์ไว้เด้อล่ะเด้อเอออย่าขี้ถี่ผู้ใดมาถามก็บอกเขาครับครับครับ
ขอบคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับ